พื้นที่บ้านแสนสุขสันติธรรม ตำบลท่าสองยางจังหวัดตากนั้นก็เป็นพื้นที่ห่างไกลความเจริญ และมักจะประสบปัญหาน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่ม โดยในช่วงของฤดูฝนบางครั้งเนี่ยต้องประสบปัญหาเส้นทางคือว่าถูกตัดขาดแล้วก็ลำบากในการเดินทาง โดยที่ครั้งนี้นะครับชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงก็ได้รับแจกเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้ง ได้รับมอบเงินการศึกษาสำหรับนักเรียนและก็ครูนะฮะจากสมาคมอนุเคราะห์คลองเคยแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะ แล้วนอกจากนี้นะครับยังสนับสนุนสร้างอาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลังเทพื้นถนนคอนกรีตเทคอนกรีตพื้นลานหน้าโรงเรียนสร้างเล้าไก่แล้วก็ซื้อเล้าไก่เอาไว้ให้ออกไข่เพื่อให้นักเรียนนะฮะทำกินเป็นอาหารกลางวันนะครับ
มอบคอมพิวเตอร์ให้ สิบ ชุดด้วยกันนะคะ มีโน้ตบุ๊กสำหรับครู สอง เครื่องค่ะ มีทีวีจอแบน สี่สิบสอง นิ้ว มอบให้กับทางโรงเรียนด้วย สอง เครื่องนะคะ แล้วก็มอบให้กับทางวัดด้วยเป็นทีวีจอแบน สี่สิบสอง นิ้วเหมือนกันอีก หนึ่ง เครื่อง เครื่องรับจานดาวเทียม หนึ่ง เครื่อง โต๊ะเก้าอี้ แล้วก็แว่นสายตายาวให้กับผู้สูงอายุนะคะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยค่ะ มีอีกจำนวนหนึ่งที่จะต้องได้เก้าอี้ แล้วก็ไม้เท้าพยุงด้วยขณะที่สมาคมเอี่ยวสัมพันธ์ มูลนิธิเอี่ยวสัมพันธ์ ก็ยังช่วยสนับสนุนเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งชุดนะคะ เพื่อมอบแสงสว่างให้กับโรงเรียนสี่หลัง แล้วก็วัดอีกหนึ่งหลังที่จะมีโอกาสได้ใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นี้ด้วยค่ะ
โอ้เนี่ย